สวัสดีค่ะ อันนี้คือ pop it ไฟฟ้านะคะ ของน้องนัชชาจะเป็นรุ่น Care Bear ค่ะ ของพี่โชคเป็น My My Melody นะคะ
My อะไรนะคะ
My My Melody
My My Melody
นี่ของน้อง
My Melody
My Melody
My My Melody
My Melody
แล้วพี่ชอบ My My Melody อะครับ
เอาก็มันไม่มีของผู้ชายมันเหลืออันเดียวแต่ครั้งต่อไปที่หนูไปครั้งที่สองครั้งที่สามอ่ะมันมีเป็นของผู้ชายด้วยเป็นเรื่องแบบพิฆาตอสูรเดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนนะคะมันสามารถเปลี่ยนอันเนี้ยจะเป็นปุ่มเบาเสียง เปิดเสียงขึ้น อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดเล่น อันนี้จะเป็นปุ่มโหมดเดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวแพ้คนอื่น
เอาแล้วปุ่มข้างหลังนี่คือกดอะไรครับ
อ๋อปุ่มกดเวลา pop it มันยุบค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเรา มันยุบแล้วเนาะ กดอันนี้ขึ้นมา นี่แน่มันได้
แล้วไฟที่อ๋อให้กดตามไฟที่ขึ้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วแข่งกันยังไงอะแข่งกันได้ไหมสองคน โอ้โหพี่โชคกดเยอะเลย แล้วเดี๋ยวนี้สองคนไม่ทะเลาะกันแล้วใช่ไหม เล่นด้วยกันแล้วใช่ไหมคะ อ้าวเล่นกันใหญ่เลย <laughs> สนุกกับพี่โชค ฮะ
ใช่แม่ค้าเขาบอกว่าสนุก
แม่ค้าบอกสนุก เดี๋ยวแล้วของนัชชาเนี่ยมันดูแหว่งแหว่งขาดขาดแล้วมันเสียเหรอแบบเนี้ย
ถ้าจะเอาเลนซอสจิ้ม
เอาดินสอจิ้มโถ่เอ้ย แล้วใครเก่งกว่ากันเนี่ยนัชชากับพี่โชคอ่ะ
หนู ทำไม่ยัง
เฮ้ยพี่โชคทำเร็วมากนะ
ลุงโอโดนี่
มันมีนับคะแนนไหมคะ
ความพิเศษของหนู
คือ
ตั้งได้ พี่โชคไม่ต้องจับมันและตั้งมันไป
ไม่รู้ว่าพี่โชคเร็วมากนะนัชชา ไหนดูนัชชาสิ
ลองมาโฆษณา ฮะ
เขาบอกว่าอะไร
โอ้โห หนูด่านที่สองแล้วจ้า
แล้วพี่โชคด่านไหนครับ
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
หนูก็ชนะแล้วนะเมื่อกี้ ฮะทูอะไรสองรอบแล้วนะทูสองรอบแล้ว เธอจะมาทูเธออะไรเนี่ย อย่าไป อุ้ยด่านที่สามเหมือนกัน
พี่โชคด่านไหนแล้วครับ
ไม่รู้จะไปที่นะ ดูด่านที่สามแล้ว
ไม่เห็นไหม POPIT ไฟฟ้า
คืออะไรอ่ะ
ป๊อปอีไฟฟ้า
เป็นเหมือน pop it ไงแต่ว่าเป็นไฟฟ้า
แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
กดตามสีกดตามไฟ
เหรอ
แปะจำจีมาเขือปอบแปะอะไรลืมแล้วอ่ะ หนูเล่นเป็นบ้านนางเงือกพายเรือมีชั้นบนตบชั้นล่างมีชั้นล่างตบชั้นบนอะไรแบบเนี้ย
อ๋อบ้านนางเงือกพี่โชคเล่นเป็นไหม เล่นกับพี่โชคเดี๋ยวลูกเดี๋ยวพี่น้อยได้เล่นกัน
เล่นไม่เป็นทำมือแบบเนี้ย
อะไรพี่โชคอยากเล่นอะไรครับ เล่น ปั๊มยิงฉุบไหมปั๊มยิงฉุบพระราชาเอาไหม
เล่นไม่เป็นเล่นแต่เป่ายิงฉุบเป็น
ปั๊มยิงฉุบเป็นนะอ่ะปั๊มยิงฉุบสิใครชนะ
ยังยิงยาวปากกาเป่ายิงฉุบ
ที่ลาวมีปั๊มยิงฉุบไหมเล่นแบบนี้เหมือนกันนะลูกอ่ะ
ยังยิงยาวปากกาเป่ายิงฉุบ
ฮะชูนิ้วเดียวมีด้วยเหรอพี่โชค นิ้วเดียวคืออะไรครับ
ก็เขาเรียกว่าสีไง
ฮะ
สี
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ชี้
ชี้ อ่ะแล้วชี้ชนะอะไรได้ลูก
ถ้าเขาทำอย่างนี้ก็ชนะ ถ้าเขาทำอย่างนี้แล้วเราก็จิ้ม
เออ อ่ะแล้วเออที่รามมีอะไรบ้างลูกมีกรรไกรไหม มีกรรไกรมีชี้มีกระดาษมีค้อน อ่ะแล้วชี้กับกรรไกรอะไรชนะลูก
ชี้กับกรรไกร ชี้ กรรไกร
กรรไกรชนะชี้
ไม่ ชี้ชนะกรรไกรไม่
อะไร อะไรชนะลูก
เสมอกัน
ชี้กับกรรไกรเสมอกัน จริงเหรอ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบความรักคือทุกอย่าง
เด็กจิ๋วพี่โชคบอกที่ลาวอ่ะเป่ายิงฉุบมาดูเขาเร็วเป่ายิงฉุบมี
ไหนขอดูหน่อย
เขาไม่ได้มีแค่ค้อนกรรไกรกระดาษเขามีอะไรพี่โชคบอกสิ
มีอะไรนะ อุ้ยเขินเขินอะไรอ่ะ
พี่โชคเล่นด้วย
เขินป้ากวางแล้ว
พี่โชคเล่นดูหน่อยเร็วมีอะไร เขาบอกมีชี้อ่ะ
ฮะ
มีชี้
เล่นไหม
ชี้
อืมชี้
อ๋อ มันเป็นแบบแทนตะปูหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ตะปูปะเออตะปู
อ๋อตะปูตะปูแทงกระดาษแต่ค้อนทุบตะปูได้อย่างงี้ป่ะ
เออเออ
แต่เขาบอกว่าเสมอกรรไกรมันก็เหมือนกรรไกรสิใช่ไหม
ก็เหมือนกันไกรตัดกระดาษแต่นี่เป็นไอ้นี่ตะปูแทนกระดาษ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ตีกันแล้วนะเด็กจิ๋ว
เออเก่งมากเป็นพี่น้องต้องรักกันเข้าใจไหมคะ โอ้ยชอบไวมากอ่ะ
อืม
อย่างนี้เลย